สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ขอให้นักศึกษารักษาสิทธิ์ รับผิดชอบ เข้าสอบตามเวลานะคะ หากมีข้อสงสัยติดต่อครูประจำกลุ่มได้เลยค่ะ ในการนี้เราไปดูวิธีการเข้าเว็บไซต์ในการทำการสอบได้เลยค่ะ นักศึกษาก็จะได้ลิงก์ในการเข้าเว็บไซต์นะคะ จากคุณครูกศน.แต่ละตำบลนะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ลิงก์นะคะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้นักศึกษามองหาจุด สาม จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ด้านบนหรือว่าอยู่ด้านล่างแบบในหน้าจอตัวอย่างแบบนี้นะคะ และให้นักศึกษากดเปิดนะคะ เปิดที่จุด สาม จุดด้านล่างนะคะ และเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้น หรือเปิดด้วย Google Chrome นะคะ ก็จะขึ้นเป็นอีกหน้าต่างหนึ่ง หรือหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะคะ เราถึงจะทำการสอบได้ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อชี้แนะในการทำการสอบแบบออนไลน์นะคะ ขอให้นักศึกษาอ่านให้ครบทุกข้อนะคะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเองค่ะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างการถ่ายรูปตนเองคู่กับบัตรประชาชนและบัตรนักศึกษานะคะ หากใครไม่มีให้ถ่ายรูปบัตรนักศึกษาหรือบัตรประชาชนส่งให้กับครูกศน.ตำบลแต่ละตำบลนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะพบกับลิงก์ตารางสอบกลางภาคนะคะ แล้วก็ลิงก์ที่เราจะเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ ในทั้ง สาม ระดับค่ะ มีประถม ม.ต้น และม.ปลายค่ะ ให้นักศึกษานะคะเข้าระดับชั้นตัวเองนะคะ แล้วเข้าทำแบบทดสอบตามเวลาตารางสอบของตนเองนะคะ เมื่อคลิกลิงก์ทำแบบทดสอบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบทดสอบมาให้นักศึกษาเข้าทำนะคะ กรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ถึงค่อยกดส่งและแคปหน้าจอสุดท้ายในการส่งแบบทดสอบส่งกับครูประจำกลุ่มค่ะ หากนักศึกษาคนใดนะคะ คลิกลิงก์ทำแบบทดสอบแล้วขึ้นหน้าต่างแบบสีขาวแบบนี้นะคะ ให้คลิกลิงก์ด้านบนนะคะ และเข้าทำแบบทดสอบได้ปกติค่ะ